สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้จะให้ฟังนะครับการยืนยันของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการยิ่งยิ่งเอ่อยิ่งลักษณ์นะครับเจาะลึกนะครับเดี๋ยวท่านฟังดูนะครับว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไพศาลพูดนะครับ
ค่ะก่อนหน้ารัฐบาลยุคนี้ทำไมอะคะก๊กอันเข้ามาสยายปีกทำโน่นทำนี่ในบ้านเราตำรวจเราไม่มีใครจับอะไรเขาเหรอคะ
อย่าว่าตำรวจเขาจับทหารก็ไม่จับครับ
อ้าวทำไมล่ะ
แม่ทัพบางคนได้มีข่าวว่าทำหมากินด้วยกันนะแบ่งกัน
อ้าว
เพราะอย่างนี้ครับมาถึงปล่อยให้เขมรเข้ามายึดดินแดนเราตั้งสิบเอ็ดแห่ง คนไทยไม่รู้เลย มีแต่คุณสนธิรู้
ขอโทษนะคะทั้งสิบเอ็ดแห่งเนี่ยมันล่วงล้ำเข้ามาทั้งหมดเป็นเวลาหลายปีมาก
สิบปีครับสิบปี
สิบปีเราไม่ทำอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยและไม่ให้คนไทยไม่รู้เลยไม่ให้พูดกันด้วยนะ และไอ้พวกติ่งทั้งหลายก็ไม่ยอมพูดไม่กล้าพูดกันไอ้ผมนี่มาโวยวายเป็นประจำ จนตอนเริ่มมีเรื่องกันใหม่ๆนะหลังจากจับก๊กอันเนี่ยก็เริ่มตอนเราก็หาว่าเขาลุกดินแดนเราสี่แห่ง
ค่ะ ค่ะ
คนไทยก็โอ้ยรักชาติกันใหญ่โอ้ยสี่แห่งไม่ยอม ไปเชียร์กันใหญ่เลย ก็ด่ารัฐบาลกันใหญ่ว่า ให้เขมรลุกสี่แห่ง ที่เขาปล่อยลุกมาสิบกว่าปีไม่พูดถึงสิบเอ็ดแห่งก็รู้สี่แห่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอฮุนเซนตัดสินใจบุก เราเลยซัดเต็มเหนียวเลย ทหารก็เลยรัฐบาลปล่อย free hand แล้วฝ่ายค้านก็มาด่ารัฐบาลใช่ไหมว่าปล่อยให้อำนาจทหารตามอำเภอใจได้ยังไงถูกแล้ว คัมภีร์พิชัยสงครามบอกทหารเมื่ออยู่หน้าศึกไม่ต้องฟังฮ่องเต้
อ๋อ
รัฐบาลนี่มันก็ระแวงอยู่แล้วว่าคนจะด่าเลยปล่อยทหารเอาอะไรทำไปเลยเขาประกาศกฎกระศึกเขาก็ซัดเต็มที่
ค่ะ
ทหารก็ส่งกำลังเข้าไปยึดหมดทั้งสิบเอ็ดแห่งนะครับ เขามีรายละเอียดไปดูคำแถลงของกองทัพสิทั้งสิบเอ็ดแห่งเขาใช้วิธีอะไรบ้างไปยึดแห่งที่หนึ่งวิธีอะไรยึดแห่งที่สองวิธีอะไรยึดทั้งสิบเอ็ดแห่ง แล้วเราก็ตายมากก็ในยึดสิบเอ็ดแห่งเนี่ยคนไทยจึงได้รู้ว่าอ้าว ที่ไหนล่ะเขมรไม่ได้ยึดเสียงล่อสิบเอ็ดแห่ง
ค่ะ
นี่เราได้ดินแดนกลับมาสิบเอ็ดแห่ง นี่เพราะอะไรเพราะรัฐบาลแบบนี้หรือเปล่า
แล้วผมถามหน่อยถ้าเกิดสมมติไม่มีเรื่องไอ้สิบเอ็ดแห่งนี้ก็เงียบ
เป็นของเขมรครับเป็นของเขมร นี่ต้องต้องขอบใจนะว่าเพราะไปทะเลาะกันแบบนี้ไอ้เขมรมันเลยบ้าขึ้นมามันคิดว่าเราไม่กล้าทำอะไรมัน ก็เลยมันแค่มามาอ้างแค่สี่แห่ง แต่ฐานไทยเขารู้ดิจริงๆมันล่อสิบเอ็ดแห่งเขาเลยบุกเข้ายึดทั้งสิบเอ็ดแห่งและมีไปดูครับเขาแถลงรายละเอียดหมดแห่งที่หนึ่งเนี่ยวิธียึดยึดยังไง วิธีที่แห่งที่สองยึดยังไงตรงครบสิบเอ็ดแห่งผมนี่สังอ่านในละเอียดหมด จึงรู้ว่ากองทัพเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันมายึดไว้สิบเอ็ดแห่งแต่เขาก็ไม่กล้าพูดเพราะเกรงอำนาจรัฐบาลยุคก่อน
ค่ะ
พอเขาไปยึดเนี่ยเขาบอกวิธียึดหมดนะละเอียดไปอ่านดูนะครับไปดูเดี๋ยวไปค้นดูนะครับอันนี้เป็นของจริงที่กองทัพเขาแถลงไปดูนะครับ รวมความว่าเราถูกยึดดินแดนสิบเอ็ดแห่งไปตั้งสิบกว่าปีมาแล้วและไม่มีใครรู้
รู้หรือไม่พูด
บางคนบางคนรู้แต่ไม่พูดแต่คนประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้
ค่ะ
แล้ววันนี้สิบเอ็ดแห่งเราได้กลับมาแล้วได้กลับมาก็เพราะไอ้รัฐบาลที่เราช่วยกันด่านี่ไง
อ๋อท่านกำลังจะมองว่าไอ้สิบเอ็ดแห่งที่ได้กลับมานี่เป็นผลงานรัฐบาลไม่ใช่ทหารเขาจัดการเหรอคะ
ทหารจัดการครับแต่รัฐบาลก็ปล่อยไง เราว่าไปเลย
อ่าเข้าใจค่ะ
รัฐบาลก็กลัวไปไปเที่ยวดึงไปดึงเกมไปดึงผมได้ออกมาเตือนว่าคุณอย่าไปลุ่มล่ามนะทหารก็ประกาศกฎอัยการศึกแล้วลุ่มล่ามเนี่ยเดี๋ยวก็ประกาศก็ยึดอำนาจเรา รัฐบาลก็ปล่อยเลยฝ่ายค้านด่าทั้งในสภานอกสภาใช่ไหมครับว่า รัฐบาลนี้ให้อำนาจทหารเกินไป เห็นไหมฝ่ายค้านไปดูหลักฐานการด่าเต็มไปหมดเลย เพราะเรารัฐบาลที่เราด่าแบบนี้ไงเราถึงได้ดินแดนสิบเอ็ดแห่งคืนมา
คุณไพศาลกำลังจะบอกว่าการที่รัฐบาลบอกว่าให้อำนาจทหารดำเนินการได้นั้นเป็นสิ่งถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับก็ประมาณสี่นาทีนะครับสี่นาทีเนี่ยคืออาจารย์ไพศาลได้อธิบาย รวมความทั้งหมดแล้วนะครับว่าเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบ สิ่งที่ผมเปิดเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณาดูนะครับว่าตกลงแล้วการที่นะครับคลิปหลุดเนี่ยนะครับทำให้ไทยได้พื้นที่กลับคืนมาสิบเอ็ดพื้นที่ซึ่งเสียไปในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ประท้วงไม่ทำการใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องการเสียดินแดนและไม่เปิดเผยด้วยว่าเราเสียดินแดน รวมทั้งนะครับการยกพื้นที่นะครับช่องสายตะกูให้กับกัมพูชาเพื่อตั้งบ่อนคาสิโนเพื่อเอื้อผลประโยชน์ ให้กับพรรคพวกตัวเอง โดยมีเนวินชิดชอบนะครับเป็นคนดำเนินการอยู่ที่ช่องสายตะกูบ่อนนี้เป็นบ่อนของไทยนะ เป็นบ่อนที่นะครับ คนที่ยึด เขากระโดงเป็นคน เป็นนายทุนเป็นคนทำคาสิโนอันนี้แล้วแอบอ้างชื่อออกยากึมเฮงนะครับแบ่งผลประโยชน์กันกับกัมพูชานั่นก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานะ เพราะหลักฐานมันชัดครับคนที่ขอ คนที่ขออนุญาตในการสร้าง ในในการสร้างลานจอดรถเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้บ่อนสายตะกูเนี่ยนะครับมีการร้องขอผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยนะครับและกระทรวงมหาดไทยณขณะนั้นอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นคนดูแลและได้อนุมัตินะครับโดยคำสั่งพิเศษของประยุทธ์จันทร์โอชาคือมาตรา สี่สิบสี่เนี่ยให้ดำเนินการในการจัดสร้างนะครับพื้นที่ลานจอดรถ นะครับเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้นะครับบ่อนสายตะกูในที่อุทยานแห่งชาตินะ ท่านเห็นหรือยังครับ นี่นี่คือหลักฐานชัดเจนมากนะ แล้วทำไมเนี่ยมันมีคำคำถามว่าทำไมถึงไม่ประท้วงที่กัมพูชามาตั้ง คาสิโนณขณะอยู่ตรงนั้น ท่านเห็นไหมครับนี่คือความชั่วร้ายนี่คือความเลวระยำนะครับของสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาที่สลิ่มเทิดทูนบูชาว่าเป็นคนดี สรุปแล้วนะครับคนที่ทำให้เสียดินแดนมากที่สุดคือประยุทธ์จันทร์โอชาคนที่ไม่ปกป้องอธิปไตยของประเทศเลยคือประยุทธ์จันทร์โอชานะ หาร่วมกันแดกนะครับแผ่นดินหากินกับแผ่นดินโดยใช้อำนาจตัวเองในการยึดอำนาจเนี่ยนะครับใช้อำนาจพิเศษตัวเองยกพื้นที่ช่องสายตะกูให้กับกัมพูชาเรียบร้อยครับ เท่ากับเราจะไปยึดคืนกลับมาไม่ได้เลยนะ เรายึดคืนกลับมาไม่ได้นะครับทหารรู้ดีไหมครับวันนี้ทหารรู้ก็อย่างที่อาจารย์ไพศาลพูดเมื่อกี้นี้ที่ทุกท่านได้ฟังนั่นแหละครับนั่นแหละคือหลักฐานชัดเจนว่ารัฐบาลเนี่ย ที่คุณกล่าวหาว่าขายชาติ นี่กลับตาลปัตรเลยนะไอ้คนที่คุณกล่าวหาว่าขายชาติกับปกป้องชาติและสามารถนะครับทำนโยบายนะครับร่วมกับกองทัพยึดคืนพื้นที่ได้สิบเอ็ดจุด โอ้โหนี่มัน perfect มากนะ นี่มันเป็นบวกมากนะไอ้คนที่หวังว่าจะจัดการกับรัฐบาลจะถล่มรัฐบาล อะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยนะครับว่ารัฐบาลขายชาติทำให้เราเสียเปรียบนู่นนั่นนี่กลับกลายเป็นคนละเรื่องเลยครับ แทนที่จะเสียกลับกลายเป็นบวกครับ บวกอย่างมากด้วยครับเพราะได้พื้นที่ความดีความชอบนะที่รัฐบาลปล่อยให้กองทัพดำเนินการอย่างที่อาจารย์ไพศาลพูดเห็นไหม รัฐบาลกลัวที่จะ ถูกกล่าวหาให้อำนาจเต็มที่กับกองทัพและกองทัพก็ดำเนินการสามารถ ยึดพื้นที่มาได้เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพกับรัฐบาลที่ลงตัวมากและประสบความสำเร็จอย่างมาก ทีนี้ผมถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะออกทางไหนล่ะครับในเมื่อสิ่งที่เราทำมันได้ประโยชน์สิ่งที่รัฐบาลตัดสินใจมันได้ประโยชน์และการกระทำใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่ โดยเทคนิคของนายกนั่นคือทำให้เกิดประโยชน์กับกองทัพทำให้เราเห็นว่าเราควรจะทำยังไงและมีหนำซ้ำยังสามารถปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้สามารถหยุดการหยุดกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชาได้เห็นไหมครับว่าเนี่ยคือผลงานรัฐบาลแบบชัดๆเลยนะ และนี่อีกอันนึงที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยครับ วันนี้เนี่ยไม่มีรัฐบาลไหนไม่มีพรรคไหนที่จะจัดการกับ ตระกูลชิดชอบได้เหมือนเพื่อไทยนะ อิทธิพลของชิดชอบนี่เยอะมากครับและเป็นพรรคที่พูดง่ายๆมีอิทธิพลต่อพรรคร่วมรัฐบาลอย่างมาก พูดง่ายๆว่าไม่มีใครกล้าแตะภูมิใจไทยแล้วกันครับมีพรรคเดียวนะครับในประเทศไทยที่สามารถแตะสามารถจัดการกับภูมิใจไทยได้ก็คือพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนี่ถ้าเพื่อไทยไม่เข้ามาเนี่ยเขากระโดงเรียบร้อยครับสวก็เรียบร้อย ไม่เหลือครับป่านนี้สุดลิ่มทิ่มประตูไปแล้วไม่เหลือซากอะไรอะครับผมบอกได้เลยว่าประเทศนี้แม่งถูกพวกนี้สูบโกงกินน่ะดีไม่ดีแม่งยึดครองประเทศนี้เรียบร้อยเลยนะแต่มันยังดีที่มีเพื่อไทยมาสกัดไง ผมอยากจะบอกว่าสลิ่มมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ช่วยเปิดใจช่วยมองให้กระจ่าง ทำไมนายกต้องปล่อยให้กองทัพดำเนินการ เห็นไหม แล้วมันก็มีไอ้คนบางคนไอ้พวกจันไรไอ้นักวิชาไอ้นักวิชาไอ้นักวิจารณ์ไอ้นักวิชาการจันไรบางพวกบางกลุ่ม ออกมากล่าวหาว่าทำให้เสียดินแดนนู่นนั่นนี่แล้วเป็นยังไงครับเราได้ดินแดนกลับมา เสียไปในยุคประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้คนพวกนี้พูดไหมไม่พูด ช่องสายตะกูพูดไหมไม่พูดครับ พูดไหมไอ้เรื่องการเสียดินแดนเนี่ยที่ประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้เสียดินแดนไม่พูด เห็นไหมไอ้ธนาพรพูดไหม ไอ้แก้วสันพูดไหมไอ้จตุพรพูดไหมไม่พูดเรื่องนี้ช่องสายตะกูไม่กล้าแตะต้องแม้แต่นิดเดียวนี่ไงครับสิ่งที่พวกมันโกงกินกันสิ่งที่พวกมันได้ส่วยกันเนี่ยได้เงินเนี่ยเอามาสนับสนุนม็อบก็ไอ้จากช่องสายตะกูไอ้จากไอ้เขากระโดงนี่แหละครับไอ้คนที่โกงเขากระโดงนี่แหละไอ้กลุ่มคนพวกนี้แหละ ที่มันจ่ายเงินให้สนับสนุนม็อบให้ม็อบหุบปากไงไม่ให้ไปวิพากษ์วิจารณ์มันแม้กระทั่งไอ้แก้วสันเห็นไหม ยังมาบอกว่าเฮ้ยชาวบ้าน ชาวบ้านต้องต่อสู้แบบนี้ชาวบ้านทำถูกแล้วนะครับที่นั้นมันต้องเป็นสิทธิ์ของชาวบ้านถามว่าคนอย่างไอ้แก้วสันรู้ไหมไอ้แก้วสันรู้เต็มอกนะว่าคนที่แม่งมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่เขากระโดงมากที่สุดก็คือเนวินก็คือตระกูลชิดชอบแต่มันเลี่ยงที่จะมาพูดเรื่องชาวบ้านออกมาปกป้องแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่ามึงรับเงินมาในการทำม็อบในการโค่นล้มรัฐบาลเพราะคนที่ต้องการโค่นรัฐบาลมีอยู่แค่สามกลุ่มครับ กลุ่มแรกก็คือนอกประเทศครับก็คือวุ้นเส้นกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มชิดชอบ กลุ่มพรรคภูมิใจไทยที่เสียผลประโยชน์อย่างมหาศาลรวมกลุ่มรวมกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มสีเทาทั้งหมดเอาเงินมาฟอกกัน เงินจากการพนันเอ่ยเงินจาก คอลเซ็นเตอร์เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนานาไงเอามาฟอกกันและก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน ก็ในเมื่อบ่อนช่องสายเอ่อบ่อนที่สายตะกูเป็นบ่อนของเนวิน เพราะฉะนั้นการฟอกเงินนะครับมันก็โยงไปถึงฮุนวันกรุ๊ปอยู่แล้วครับถูกไหมครับในการฟอกเงินและแปลงสภาพเงินกลับมาแล้วเอาเงินมาหมุนไงในสนามฟุตบอลก็แค่นั้นเองครับมันง่ายนิดเดียว เห็นไหมครับว่าทำไมอ่ะทำไมกลุ่มคนเหล่านี้แม่งถึงร่วมกันโกงอ่ะทำลายชาติทำลายแผ่นดินโดยมีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนเอื้ออำนวยความสะดวกให้ ใช้อำนาจพิเศษในการเอื้ออำนวยความสะดวกให้ใครครับชั่ว สลิมอย่ามาบอกนะครับว่าวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนดีเป็นคนที่สมควรบริหารประเทศชาติมึงอายคนทั้งประเทศนะถ้ามึงไม่รู้เรื่องนี้นี่มึงควายมากเลยนะครับสลิม เรื่องช่องสายตะกูเรื่องสิบเอ็ดพื้นที่ที่รัฐบาลยึดมาได้เนี่ยรวมทั้งไอ้ธนาพรไอ้ธนพรรวมทั้งไอ้จตุพรรวมทั้งไอ้แก้วสัน และรวมทั้งพรรคประชาชนนะมึงดูไว้ว่าสิ่งที่อาจารย์ไพศาลพูดชัดไหม ชัดไหมวันนี้ใครเสียเปรียบครับเราไม่เสียเปรียบอะไรเลยมีแต่ได้กับได้นะ เราได้ผลประโยชน์อย่างมากนะครับในเรื่องนี้เราสามารถมีสิทธิ์ในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้นะ และวันนี้ทหารเนี่ยนะครับที่ไปไปไปประชุมและไปคุยกันเนี่ยนะครับเล่าล่าสุดเนี่ยข้อตกลงคือกัมพูชาบอกว่าไม่ถอนทุ่นระเบิดกับไม่ยอมให้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าถามว่าคนเราอ่ะถ้ามันไม่มีเจตนาชั่วร้ายอ่ะ มันก็ต้องให้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สิถูกไหมครับนี่คือเจตนาชั่วร้ายคุณต้องการปกป้องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไว้ไง ต้องการปกป้องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไว้การการทำสัญญาร่วมกันรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะครับ เอ่อ B เจ บี ซี นะครับ เจ บี ซี เอ่อ R R R G C R R G C นะครับ อาร์ จี ซี ทานโทษนะครับ คือการคุยร่วมกันกับทหารเนี่ยสิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ สิ่งที่ได้มาก็คือเรารู้เลยว่าทางนั้นต้องการอะไรหนึ่งเขาไม่เขาไม่กู้ทุ่นระเบิด สอง ห้ามนะครับเรื่องข้อตกลงในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาไม่ทำ อาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับเขาไม่เขาไม่โอเคเขาไม่ร่วมมือด้วยเห็นไหม คือความร่วมมือที่ไปเจรจากันระหว่างทหารกับทหารนะครับของเมื่อวานนี้คือจบไม่มีข้อตกลงก็คือไทยต้องการให้กอบกู้ให้ให้เก็บกู้ระเบิดและ ให้ยอมให้มีความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สรุปแล้วกัมพูชาไม่เอาเลยเห็นไหม เห็นหรือยังครับเรื่องนี้ใครครับถูกครับใครครับคือความชอบธรรม รัฐบาลไทยมีความชอบธรรมให้เกียรติกองทัพอย่างเต็มที่กองทัพดำเนินการไปเลยให้สิทธิ์อย่างเต็มที่เพราะมีความเชี่ยวชาญทางด้านอาวุธ และมันก็จะสรุปด้วยว่าไอ้คนที่ออกมาพล่านออกมาพล่ามเรื่องของ ทหารที่ถูกกับระเบิดสี่นายไอ้ห้านายเนี่ยนะครับเป็นความรับผิดชอบของใคร ไหนธนพรเป็นความรับผิดชอบของใครจตุพรเป็นความรับผิดชอบของใครเป็นของกองทัพกองทัพประกาศกฎอัยการศึกคนที่ใช้กฎอัยการศึกคือกองทัพไม่ใช่รัฐบาล เพราะฉะนั้นชัดเจนนะ ทำไมพลโทบุญสินพาดกลางถึงสามารถเรียกผู้ว่าถึงสามารถระงับเรียกไปประชุมเรียกอะไรได้หมดก็เพราะอำนาจไงรัฐบาลไม่มีอำนาจนะ รัฐบาลไม่มีอำนาจไปสั่งการตามตะเข็บชายแดนที่มีปัญหาอยู่ขณะนี้เพราะอยู่ในช่วงของการประกาศกฎอัยการศึกทั้งสิ้นนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของใครครับของกองทัพ ของกองทัพนะไม่ว่าจะปิดด่านเปิดด่านอยู่ในอำนาจกฎอัยการศึกทั้งสิ้นเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกอาจารย์ไพศาลพูดหมดแล้วนะ นั่นคือคำตอบทุกอย่าง และชัดเจนที่สุดว่าวันนี้เนี่ยการรบที่เกิดขึ้นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราได้ประโยชน์ล้วนๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านถามว่าวันนี้แพทองธารจะเป็นยังไง แพทองธารจะถูกตัดสินไหมท่านฟังจากนี้ก็รู้ คือมันเป็นพูดง่ายๆว่านอกจากจะนอกจากจะไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายอะไรเลยยังแถมทำคุณงามความชอบนะครับสามารถร่วมกับกองทัพยึดพื้นที่กลับคืนมาได้ถึงสิบเอ็ดจุด จะตัดสินยังไงครับจะตัดสินว่าให้นายกแพทองธารผิดก็ไม่ใช่ครับเพราะเทคนิคกลยุทธ์กลยุทธ์วิธีต่างๆรวมทั้งทหารก็ยินดีที่จะให้ปากคำเกี่ยวกับท่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรียกไปสอบปากคำเขายินดีให้เต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็เป็นแผนร่วมกันระหว่างกองทัพ กับรัฐบาลคุยกันหมดทุกอย่างแล้วเรื่องนี้ท่านสบายใจทุกท่านได้เลยว่านายกแพทองธารไม่มีทางโดน อันวันนี้ผมจะมายืนยันเนี่ยครับว่าคนที่แม่งชั่วที่สุดคนที่แบบจันทานที่สุดคนที่แม่งเตะถ่วงประเทศมากที่สุดก็คือบรรดาสลิ่มนั่นแหละครับที่แม่งไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยในประเทศนี้แล้วอวดรู้อวดดีนะครับ